เรื่องลาบเรื่องลู่นี่ผมได้สู้บ่ถอยนะครับผม มาครับปี้น้องน้าอา วันนี้เฮามาลาบจิ๊นกั๋นครับผม นี่ก็เป๋นจิ๊นงัวนะครับผม ไปซื้อตี้ตลาดมานะครับ ของแต๊เลยแน่นอนครับ ไปครับ เฮาไปลาบกั๋นเลยครับผม อันว่าเยียะลาบนี่นะครับ บ่ใจ้ยากครับผม นี่ครับ เฮาก็ซอยจิ๊นบางๆ นะครับ อู้เถิงเรื่องลาบเรื่องซ่านะครับผม พริกลาบนี่ต้องหอมนะครับผม ถ้าพริกลาบบ่ลำนี่มันก๋นจะใดมันก็ตึงบ่ลำนะครับปี้น้องนะ นี่ครับ เฮาก็ซอยจิ๊นไปนะครับผม ซอยเสร็จเฮาก็มาลาบเลยครับ บรรเลงเพลงลาบกั๋นเลยครับ ปอสลาลาบจิ๊นของเฮานี่ครับ สุดยอดแล้วครับ เป๋นหยังกิ๋นลาบเฮาต้องกับผักตวยนะครับผม ผมก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นนะเนาะ เพราะว่าหันคนเฒ่าคนแก่เปิ้นกิ๋นแล้วก็กับ เฮาก็เฮียนตวยเปิ้นนะครับ วันนี้เฮาก็จะแป๋งลาบเหนียวนะครับผม ผมก็จะใส่บ่าแข้งนะครับผม นี่ครับ บ่าเขือพวงนี่ครับ ใส่ลาบลงไปตวยนะครับ รับรองเหนียวแน่นอนครับ ถ้าบ่เหนียวนี่เป๋นไปบ่ได้ อันนี้ก็เป๋นบ่าลิ้นไม้นะครับผม เฮาก็จะเอามาเผาไฟก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปต้มเครื่องในกั๋นครับปี้น้องนะ นี่ครับ ผ่อเต๊อะ ปกเพี้ยนะครับ สองแก่น ขมลิ่วแน่นอนครับ อันนี้ก็เป๋นเครื่องในนะครับ เอามาลวกสักหน้อยเนาะ บ่ต้องลวกเมินครับ ลวกกำเดียวก็ปอละ มันจะเหนียวนะครับ เสร็จก็ตักใส่จานเลยครับ อันนี้ก็เป๋นดออีเพี้ยนะครับผม ตี้เปิ้นใส่ลาบขมๆ นะครับ <laughs> เฮาก็เอามาต้มมาลวกกั๋นเน่อ ถ้าบ่ต้มมาลวกนี่นะครับ ผ่านลุต่อนะครับ นี่ครับ มาลาบกั๋นต่อเลยครับ เฮาก็ใส่เลือดก้อนไปเลยนะครับผม แล้วก็ลาบหื้อแหลวไปเลยเน่อปี้น้องนะ สับลงไปครับ สับหื้อบ่าแข้งอะหยังก็ละเอียดไปหมดนะครับ ลาบวันนี้ตึงว่าเหนียวแต๊ๆ ครับผม ลาบจิ๊นถ้าบ่ใส่ผักไผ่หอมด่วนหอมบำเปอมันก็บ่เปิงนะครับผม วันนี้ผมก็จะเอามาใส่แล้วก็ลาบไปตวยเลยนะครับผม ลาบเหนือลาบเมืองนี่นะครับ มีหลายสูตรนะครับผม แล้วแต่นะครับ ถนัดสูตรใดก็สูตรใผสูตรมันนี่เต๊อะเนาะ นี่ครับผมชอบสูตรจะอี้นะ ลาบบ่เหนียวมันก็ตึงโอดบ่ลำนะครับ ผ่อเต๊อะครับ เปิ้นอยากจะโชว์นะครับ เหนียวบ่เหนียวก็ผ่อนะครับ ปัด ขนาดนี้นะครับ ติดเขียงตึ๊บปึ๊บยังบ่ลงเลยนะครับ นี่เหนียวของแต๊นะครับผม ลาบเสร็จเฮาก็เอาใส่กะละมังไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะไปซอยเครื่องในตะตี้เฮาได้ต้มได้ลวกไว้นะครับ อันนี้มันก็จะมีแบบซอยสุก แล้วก็แบบดิบก็มีนะครับผม สองอย่างนะครับ ถ้าเป๋นตับนี่บ่ลวกแล้วครับผม กิ๋นแบบนี้ครับ สดๆ นี่ครับ มันหวานจวกนี่แน่ <laughs> เสียดายครับเนี่ย ลาบวันนี้นะ บ่ได้มีแนวแก้แอวนะครับผม เพราะว่าเข้าพรรษาเนาะ ปัด 3 เดือนกำเดียวเนาะ <laughs> อดเอาครับ กิ๋นข้าวลำๆ ไว้ก่อนครับ เนี่ยครับ ตับเฮานะครับ จะซอยใส่แบบสดๆ เนี่ยครับผม ปัด หวานจวกแน่นอนครับ ค่อยๆ ซอยไปเน่อ ระวังมีดเล่นมือนะอ้ายเฮ้ย <laughs> นี่ครับ ปอสลาซอยตับเฮานะครับ ปัด เดี๋ยวเฮาก็จะไปซอยผักป้อมต้นหอมนะครับ เยียะลาบนี่ถ้าบ่ใส่ผักป้อมต้นหอมมันก็ยังว่าเนาะ ขาดอะหยังไปสักอย่างนี่นะ ซอยเสร็จเดี๋ยวก็ไปก๋นลาบกั๋นเลยครับปี้น้องนะ บ่ใจ้มีหยังมากมายนะครับผม ลาบเหนือลาบเมืองนี่นะ ก็ใส่พริกลาบลงไปเหียสัก 2 จ๊อนเนาะ เสร็จก็ใส่เกลือครับ ใส่เกลือลงไป บ่ต้องใส่นักเน่อ เกลือนี่นะ ใส่แล้วมันจะเก็ม ถ้ามันเก็มแล้วมันขืนบ่ได้นะครับ ตักออกก็บ่ได้ละ นี่ครับ เฮาก็ใส่ผงนัวไว้นะครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ บ่ใส่มันก็บ่ลำอีกเนาะ อันนี้ก็เป๋นน้ำเพี้ยตี้ผมได้ต้มไว้นะครับผม น้ำเพี้ยนี่เฮาก็ตักใส่ไปเลยครับ แล้วก็คนคลัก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 นะครับผม อะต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 ะ หอมพริกลาบขนาดครับ มา ปี้น้องน้าอา มากวนลาบกั๋นเลยครับ นี่ๆ ถูๆ นี่นะครับผม เอาจ๋นพริกลาบมันเข้าจิ๊นนะ ถ้าบ่เข้าจิ๊นมันก็บ่ลำนี่แน่ <laughs> นี่ครับ กวนไปกวนมานะครับ หอมพริกลาบของแต๊ครับ ข้าวนึ่งอุ่นๆ นะครับ ปี้น้องน้าอา เตรียมไว้เลยเน่อ มาโอดนะ นี่ก็ใส่ผักป้อมต้นหอมนะครับ ลงไปครับ กวนหื้อเข้ากั๋นเลยครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปตักใส่จานนะครับ ปี้น้องน้าอา เดี๋ยวเฮาจะไปกิ๋นกั๋นละอี้แน่ ลาบจิ๊นลาบงัววันนี้ ถ้าบ่ขมบ่เผ็ดมันตึงบ่ลำอีกอะ <laughs> นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปี้น้องน้าอา ไป เดี๋ยวไปกิ๋นกั๋นครับ กิ๋นลาบมันก็ต้องกับลูกโดดนะครับ ปี้น้องน้าอา วันนี้ก็จะมีลาบคั่วตวยนะครับผม บ่จะมีว่าลาบดิบอย่างเดียวเน่อ เยียะคั่วตวยครับ สองอย่างเลยครับ มันจะได้เหมาะๆ นะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป๋นน้ำเพี้ยตี้เฮาต้มไว้นะครับผม เอามากิ๋นตวยนะครับ มาหีบนี่นะ ขมลิ่วแน่นอนครับ กิ๋นกับบ่าลิ้นไหม้กับบ่าเขือกรอบนะ อู้ไล่อู้ไล่ก็ไปกิ๋นกั๋นครับ
ครับ มาโอลาบตวยกั๋น ลาบงัวเหนียวๆ นี่ครับ กำใหญ่ๆ สุดยอด ซุปน้ำต้มเพี้ย เหมาะนะ มากิ๋นตวยกั๋น คนนึ่งอยู่นี่เหมาะ ลาบนี่เหนียว เหนียวลิ่วครับ ครับ แล้วชะเอม ผักกาดตอง ลาบคั่วครับ เหมาะ ขมลิ่วครับปี้น้องนะ เหนียวขนาดครับ ผักกับลาบนักขนาดวันนี้ มะเขือกรอบ แกงป่า เนี่ยลาบเหนียวครับวันนี้ ขมลิ่ว ลูกโดด เหมาะ เนี่ย สุดยอด มากิ๋นด้วยกั๋นครับ